มันมีที่อยู่อาศัยนะเจ้า
คืออย่างนี้ครับคือ
นี่ก็คือ
ถ้าหลวงพ่อว่าเป็นการพัฒนาตามแผนวัดหรือวิจัยอย่างเงี้ยครับมันเข้าใจในนามธรรมอะครับมันบ่เห็นรูปธรรมเช่นว่าจะสร้างตึกวาอารามจะสร้างสำนักสร้างสงฆ์อะไรอย่างนี้ครับ
พอคือ มาได้สร้างมาได้สร้าง
แล้วทำไมถึง บอกคือต่อไปเนี่ยครับ
มาได้สร้าง
แล้วชาวบ้านจะไปอยู่ที่ไหนครับอาจารย์
นี่เราก็ต้องคิดเนาะหนึ่งเนาะ ที่เราคิดก็คือว่าต้องเคารพในกรรมสิทธิ์เนาะ ในกรรมสิทธิ์ของที่ดินเนี่ยได้เป็นของวัด
ถ้าพูดถึงเรื่องกฎหมายนี่
อ่า
ผมว่าเขาสู้มาได้ครับในมนุษยธรรมในความเป็นธรรมในความเป็นคนในศาสนาพุทธ
ครับ อ่า
อันโดย
เขาจะให้คนเหล่านี้ไปตายที่ไหนครับ
อันโดยสรุปก็คือมีแผนพัฒนาก็แต่ยังบ่รู้ว่าเป็นรูปธรรมไหน
ใช่
แต่ก็ต้องไล่ชาวบ้านออกก่อนปี66
ปัจจัยสามารถตีมาแล้วสมาคม
นะแอมละมาตีแอมละ
โอเค เดี๋ยวคำถามทางบ้านฟัง SMS มาเถอะครับโทรศัพท์ก่อน มาเดี๋ยวนี้คำถามสุดท้ายแล้วครับ คือคำถาม โดยรวมทั้งหมดครับ หลังจากมติมหาเถรปี61ที่ บอกไว้ว่าเฮ้ยชาวบ้านสามารถ เจ้าอยู่ได้จนถึงปี66เนี่ยครับ ถ้าหลังปี66เนี่ย นี่ไม่ใช่เฉพาะโซนหนึ่งที่เป็นเก้าหลังโซนสองที่อยู่ตรงหน้าแล้วก็โซนทางขวาไปสุดโซนน่ะ ต้องเตรียมตัวจะได้ตอนหรือว่า มีแผนจะได้ตอนหรือว่าท่านมีแผนพัฒนาเหมือนโซนเก้าหลังนั้น
อ่า
เขาจะได้เตรียมตัวได้ครับ
แล้วเราหมูเอาคือจะได้
ส่วนตัวผมเองเนี่ยผมคิดว่า ตั้งแต่โซนหนึ่งแล้วก็ยังบ่ควรที่จะไล่ชาวบ้านให้ยังบ่ได้มีโครงการอย่างที่เป็นรูปธรรมเนี่ยครับ เพราะว่าทาง
คือไอ้
เก้าหลังเนี่ยเขาก็บ่ได้มีที่อยู่จะไปแล้วมีละออนมีอย่างนี้ครับ
ที่นี้หนึ่งที่ตั้งวัดเนาะอันนี้เข้าใจแล้วนะ
ครับ
ที่ธรณีสงฆ์
ฮัลโหลเดี๋ยวโทรกลับนะ
แปลงที่18กับ19เนี่ยให้เราทำสัญญาเจ้า
ฮัลโหลเดี๋ยวโทรกลับ
ในปีนี้จนถึงปี66 เนี่ยครับ
สัญญาเจ้าเนี่ยมันเป็นอำนาจของวัด
ครับ ใช่
ถ้าไอ้คุณลุงฟ้าจำได้ ลุงฟ้า
เดี๋ยวก่อนพ่อแม่พี่น้อง รอให้เพื่อนได้ตอบก่อนเนาะบางที
ก็น้ำได้เข้าหัว
คือเราต้องฟังครับ เราเข้าหู
คือเราต้องมีมารยาทหน่อย ต้องให้เกียรตินะ
คือคำถามข้อสุดท้ายในที่ประชุม
ที่ธรณีสงฆ์นะ ก็มีคนถามอาตมาหลายคน
ครับ
อย่างประชุมเนี่ย อย่างมันค่าที่ธรณีสงฆ์ ค่าเช่าอย่างต่างๆ นี่นะ วัดก็หันปานหันใจของเฮานะ ถ้าเฮาจ๋ำได้ ถ้ายังบ่ลืมอะ ที่ธรณีสงฆ์เนี่ย ในสัญญาเช่า มีสัญญา
สัญญาปีต่อปี
มีสัญญาปีต่อปี ถามว่าถ้าคุณปฏิบัติตามสัญญา คุณจะไม่ต้องเดือดร้อน
แล้วในเก้าหลังนั้นเขาผิดสัญญาจะใดครับ
ไอ้ที่ธรณีสงฆ์เนี่ยนะ
ครับ
คืออย่างหลายท่านเนี่ย
เขาบอกว่า
ถ้าหากว่าคุณทำนอกเหนือหนึ่งเนี่ย มันมีบ้านอาศัยใช่ไหม มีบ้านอาศัย แล้วก็บางแห่งเนี่ย บ้านอาศัยไปทำเป็นร้านค้า ใช่ไหม ในสัญญาเนี่ยมันจะบอกไว้เลย
อันโดยสรุป
ถ้าทำตามสัญญานะ คุณไม่ต้องเดือดร้อน คุณก็อยู่ต่อไป
อันโดยสรุปแล้วแผนหลังจากปี 66 นี้อยากจะได้ครับ สามโซนนี้
ใช่ ตอนปีธรณีสงฆ์เนี่ยท่านอยู่ต่อไป แต่ต้องไปเดือดร้อน ที่ธรณีสงฆ์อะ
เจ้าบ้านหมายถึงว่า คือถ้าอ้างอิงตามมติมหาเถรปี 61 ที่เนาะ ว่าเช่าได้ถึงปี 66 เจ้าบ้านอยากจะฮู้ว่าข้อสุดท้ายนะครับว่า หลังปี 66 ตางวัดจะใดต่อ
ที่ธรณีสงฆ์เนี่ยท่านอยู่ได้ต่อไป
ถึง
ที่ธรณีสงฆ์นะ ถ้าคุณทำสัญญาเช่าปีต่อปีนะ
แล้วขอวกไปตี้ข้อหนึ่งครับหลวงพ่อ แล้วเก้าหลังถ้าหั้น มันก็
ก็ไปตามมติมหาเถรสมาคม
โอเคครับ ค่อนข้างดี ชัดเจน
ไปตามมติมหา
อันเขาบอกว่า ชัดเจน เจ้าเรา
มันบ่ลิงก์กันในคำตอบ ที่เหลือเป็นคำถามตามชาวบ้านนะครับ
อันมันรู้ว่าใคร
ทีละคนครับ
สมัครอิสระมาที่ผมเลย
โอเคครับ ขอทีละคน
อันนี้ผมขอหื้ออู้กั๋นด้วยเหตุด้วยผลเนาะ
คือของเฮามีองค์กร
ขอทีละคนครับ ขอทีละคน
ขอถามในตัวแทนของโซน 1 ค่ะ ตี้เก้าหลัง ในกรณีวัดเนี่ย ไล่แบบ
ไม่ใช่วัดไล่
บ่ใจ้วัดไล่
ไม่ใช่เจ้าอาวาส
กรมอะหยังต่าง
ไม่ใช่เจ้าอาวาสไล่ เจ้า คือตรงนั้นน่ะ
ค่ะ บ่มีอะหยังรองฮับหื้อเลยกะค่ะ มันบ่ต่างจากไล่เหมือนมาไปอะ แล้วน้องเขาต้องไปอะ ที่อยู่
มันไม่ใช่ไล่มันมา
มันเหมือนนะคะท่านน้องไม่ได้ว่านะท่านเป็นน้องสถาวัดนี้นะ แต่ด้วยความที่ว่า หนึ่งมันมีที่อยู่สำรองฮือสองค่ะหรือถอนมามี แล้วน้องเขาต้องยังอย่างไรต่อค่ะ
ก็คือก็ไม่ได้บอกล่วงหน้าไว้ก่อนเลยเพราะก็ม่อมใจว่าเป็น
คืออย่างนี้ถามว่าช่วงไกลเกลี่ยเนี่ยทำไมคุณไม่ใช้สิทธิ์
อู้แล้วค่ะอู้แล้วค่ะน้องเป็นคนยื่นเอง ใช่ แล้ว
ที่ไปไกลเกลี่ยที่ไปอัยการ
น้องมีหลักฐานในการอู้กับอัยการโดย แต่เปิ้นตีปิ้งมาว่าขอเข้าตรวจสอบวัดขอเข้ามติกับตามวัดก่อน ก่อนที่จะไปวัดลำเปิงน้องแบบได้คำตอบนี้แม้กระทั่งไปวัดลำเปิงน้องก็ไม่ได้ที่อยู่สำรองค่ะ แม้กระทั่งค่ารื้อถอน
เราไปถาม
น้องยื่นขออัยการไปเพื่อ
เธอเจ้าในนามของใคร
เจ้าในนามของแม่แฟนค่ะแต่แม่แฟนตายไปแล้วก็ต้องเป็นแฟนขึ้นต่อจันเที่ยงหาอ้าย จันเที่ยงหาอ้ายเจ้า
จันเที่ยง ลูกแม่จันเที่ยง
เจ้าน้องเป็นลูกยิงป่ะค่ะเพราะแฟนน้องกับมามีอย่างตหลังท้องค่ะ
รับฟังไว้
มีอย่างไรไล่มาเลย
รับฟังไว้ก่อน
ก็คือเบื้องต้นคือชาวบ้านโซนหนึ่งนะครับเจ้าหลังคาเรือนเนี่ย เปิ้ลบ่ได้รู้มาก่อนว่าจะได้ออกปี65ซึ่งมั่นใจว่าสามมติแรกเนาะถึงปี66เนี่ยครับทางรัฐเองก็ บ่ได้มาช่วย support อะไรอย่างอันนี้ต้องฟังทางปกครองเนาะท่านปลัดก็มีอยู่นี่นะครับเนาะเดี๋ยวอาจจะได้ขอข้อมูลจากท่านปลัดท่านนาย ท่านปลัดท่านกำนันเนาะและท่านแม่หลวงนี่นะครับ เพราะว่า ทางชาวบ้านเองที่อย่างโซนหนึ่งเนี่ยก็รับมือบตันเหมือนกัน
ใช่คือมันมีจดหมายมาไล่ออกภายใน30วันซึ่งวันนี้ครบกำหนด30วันแล้วนะคะท่าน
เข้าไปนี้
ใจคนใจเราเนาะ
เรารับฟังไว้ก่อน
มีใครถามไหมครับ
ตอบคำถามกันไหม
มีคำถามอยู่ครับ คือวันนี้3คำถามผมคิดว่า ค่อนข้างที่จะ บ่ได้คำตอบตรงกับคำถามอะไรเนาะ แต่ว่า เดี๋ยวตังชาวบ้านเองก็
โอเคนะเขาได้อู้กันที่ผ่านมา
เนี่ยครับหลวงพ่ออย่างน้อย
หลวงพ่อยังคิดนะว่าช่วงก่อนเนี่ยถ้าหมู่เฮาเนาะ ขึ้นมาถามอาตมาห้อง มีไปเลย
ปัญหาที่ผ่านมาคือบ่ได้คอนเนคกันครับระหว่างวัดกับฆราวาสนะครับบ่ได้เชื่อมต่อหรือบ่ได้พูดคุยกันนะครับ
คือเราต้องมองอะไรเนี่ยเขาอาจจะไม่เชื่อใครบางคนหรืออย่างไรนะครับ อันนี้
เขาจะไปอยู่ไหนเนี่ย
เนาะ
ท่านมาคัดค้านล่ะ
โอเคนะเพื่อการรวบรัดเนาะก็แรงแล้วเดี๋ยวท่านมีคิดอันนี้ผมอยากจะรู้ข้อมูลจากฝั่ง
วันนี้มันวันเข้าไปถามเนาะ5 โมงจะเกิน
โอเคเดี๋ยวขอมีคิดแต่ว่าจะขอรวบรัดจะขอข้อมูลจากฝั่งปกครองเนี่ยครับทางชาวบ้านผมคิดว่าเราน่าจะถามครอบคลุมแล้วแต่คำตอบ ค่อยบอกค่อยครอบคลุมเท่าไหร่
บางอย่างเนี่ยมันได้อยู่
เจอ มีท่านปลัดอยู่ก่อครับ เอาสูงสุดก็ได้ กำนันก็ได้ครับ เรียนเชิญครับ อัปเดตข้อมูลหรือว่าจะได้สร้างความเข้าใจทั้งชาวบ้านและวัด เพราะว่าที่นักศึกษาวันนี้พยายามจะลดแรง
ครับ นมัสการหลวงพ่อนะครับ ขออนุญาตยืนนะครับ น้องๆ นักศึกษาในเชียงใหม่นะครับ แล้วก็พี่น้องชาวบ้าน บ้านป่าแดงนะครับ บ้านละไมหลังมอเนาะ ป่าแดงนะครับ ผมกำนันตำบลสุเทพนะครับ ผมได้ยินปัญหานี้มา 2-3 เดือนแล้ว ปัญหานี้นะครับ ซึ่งปัญหานี้นะครับ มันเกิดขึ้นนะครับ ซึ่งผมได้ไปผ่อในตั๋วหนังสือเหมือนกันนะครับ ตั๋วหนังสือเนี่ยผมก็เข้าไปดูนะครับ ซึ่งมันเป๋นอย่างตี้หลวงพ่อว่า หรือว่าหลายคนฮู้ว่ามติเถรสมาคม มติเถรสมาคมเนี่ยมันคืออะหยัง จาวบ้านยังบ่เข้าใจ๋เตื้อ อย่างบางคนยังบ่เข้าใจ๋ตั๋วนี้นะครับเนาะ ในเรื่องของความตี้อยู่เนี่ย ผมจะบ่ย้อนละนะครับ เฮาอู้ในเรื่องก๋านแก้ปัญหากั๋นดีกว่า ถ้าจาวบ้านเฮาอยู่กั๋นอย่างอี้ กะเดียววัดกับบ้านอยู่กั๋นเนี่ย ผมขออนุญาตนะครับ ศรัทธามันก็จะหายไปติ๊กๆ แล้วก็คนเข้าวัดมันก็จะหาย แล้วพระนะครับ ถือว่าเฮาเป๋นคนศาสนาพุทธอยู่แล้วนะครับ มันก็จะทำหื้อลำบากกั๋นไป ในประเด็นแรก ประเด็นสอง ประเด็นสาม ตี้น้องถามตะกี้นะครับ อ้ายนั่งฟังหมดนะครับ แล้วก็อ้ายได้มีคำตอบนะครับ เอาไล่ประเด็นตี้สามขึ้นมาก่อนนะครับเนาะ
ได้ครับ
ประเด็นตี้สาม อ้ายเกยมาอู้กับหลวงพ่อนะครับ ขออนุญาตฮ้องแตนน้องกับอ้ายนะครับเนาะ ครับ แล้วก็ปี้น้องจาวบ้านนะ ผมขอสุมาตวยนะครับ ครับ อันดับแรกปัญหาตี้สามเนี่ย ผมได้ถามหลวงพ่อนะครับว่า โซนตี้สอง โซนตี้สาม อย่างน้องอู้ตะกี้ แปลงตี้ 18 19 เนี่ย จาวบ้านจะอยู่จะใด หลวงพ่อว่า หลวงพ่อ อันนี้มันคืออำนาจของวัด เจ้าปี๋ต่อปี๋ หลวงพ่อจะไปไล่จาวบ้านได้อย่างไร อันนี้บ่มีแน่นอน ผมเป๋นกำนันแหม 10 กว่าปี๋ ถ้าผมอยู่ตรงนี้นะครับ ถ้าหลวงพ่อไล่นะครับ ผมก็จะลาออกไปตวยครับผมเนาะ อันนี้ประเด็นแรกนะครับเนาะ เพราะฉะนั้นนะครับ ผมหื้อคำมั่นสัญญาว่า โซนตี้สอง โซนตี้สาม หรือว่าแปลงตี้ 18 19 ผมได้อู้กับหลวงพ่อแล้ว หมู่เฮานะครับ ใผตี้อยู่แปลงตี้ 18 19 เนี่ย จะบ่มีก๋านไล่นะครับ เฮาทำหื้อถูกต้องเหีย ปี๋ต่อปี๋มาทำสัญญากั๋นนะครับเนาะ ทำสัญญาหื้อมันถูกต้องไปเหียนะครับ หมู่เฮาว่าใดครับ อันนี้เอาประเด็นตี้สามก่อนครับ ประเด็นตี้สามนะครับ หมู่เฮาสบายใจ๋ยังครับ ประเด็นตี้สามครับ
ยังครับ
นิดหน่อยนะครับ ประเด็นตี้สามมันขาดโซนตี้หนึ่งครับ
โซนนะ เดี๋ยวไอ้จะไล่มา โซนตี้หนึ่งมันอยู่ตางบนเนาะ เอาอู้เถิงประเด็นตี้โซนสอง โซนสามก่อนนะครับเนาะ หมู่เฮาว่าใดครับ ถ้าตราบใดตี้ผมเป๋นกำนัน เป๋นฝ่ายปกครองในหัวหน้าของแม่หลวงบ้านเนี่ย ผมจะอยู่ข้างจาวบ้านว่าก็จะบ่หื้อหลวงพ่อเอาหมู่เฮาออกจากตี้นี่เนาะครับเนาะ โซนสอง โซนสามนะครับ หมู่เฮาว่าใดครับ หันตวยครับ ครับ อันนี้ ครับ อันนี้ก็โซนสอง โซนสาม
ขอแย้งหน่อยนะครับ คำว่าสัญญาเนี่ย ปี๋ต่อปี๋นี่นะครับ นั่นคือเปิ้นมัดมือเฮาแล้ว เปิ้นมัดมือเฮานะครับ
เอางี้ครับ ไอ้วี เดี๋ยวนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยว
อย่าทำสัญญานะครับ อย่าทำสัญญา
ถ้าสมมุติว่านะครับ ถ้าสมมุติว่าสัญญา 1 ปีเนี่ย 1 ปีเฮาบ่เห็นตวยเนี่ย น้องนิติศาสตร์นะครับเนาะ เฮามานั่งร่างกั๋นใหม่ ผมขออนุญาตหลวงพ่อเนาะ หื้อจาวบ้านสบายใจ๋อะ หื้อวัดสบายใจ๋ตวย สบายใจ๋ตึงสองฝ่าย มาร่างกั๋นใหม่โดยขอน้องเนี่ย แกนนำเนี่ย เฮามานั่งร่างตวยกั๋น เอาตั๋วแทนจาวบ้านมานะครับ ผมเชื่อว่าวัดเนี่ยขาดจาวบ้านบ่ได้หรอก แล้วจาวบ้านเนี่ยก็เฮาเป๋นคนพุทธอยู่แล้ว เฮาก็ต้องมาวัดอยู่แล้วนะครับเนาะ อันนี้ประเด็นแรกเนี่ย เดี๋ยวผมขออนุญาตหารือน้อง เดี๋ยวเฮามานั่งอู้กั๋นกับหลวงพ่อนะครับเนาะ ในประเด็นปีต่อปีนะครับ หลวงพ่อ
เฮาจะบ่ทำนะครับ สัญญาบ่ทำครับ
ครับ ก็เดี๋ยวเฮาลองมาหาทางออกอีกครับ
ถ้าหาตี้อยู่เฮาได้มั่นคงแล้วเฮา
โซน 1
เนาะ ก็เดี๋ยวเฮาลองมาอู้กั๋นอีกครับ ในข้อที่ 3 นะครับเนาะ ในข้อที่ 3 เพราะว่าตอนนี้ผมได้ยินมาว่ามันมีกฎหมายเรื่องภาษี การเสียภาษีของท้องที่ตวยนะครับ ว่าแบบภาระมันตกหนักนะครับ เดี๋ยวเฮามาอู้กั๋นนะครับเนาะ ประเด็นที่ 3 เนี่ย เอาว่าก็เดี๋ยวเฮามาอู้กั๋นเนาะครับเนาะ ครับ
เจ้าอาวาสไล่ แต่ว่าถ้ามีมติมหาเถรสมาคมออกมาล่ะ
ในโซนที่ 2 โซน 3 เนี่ย มันเป๋น เปิ้นว่าธรณีสงฆ์ เป๋นอำนาจของเจ้าอาวาส ซึ่งอ้ายการันตีเลยว่าถ้าอ้ายอยู่ในแหม 10 กว่าปี๋เนี่ย ถ้าจาวบ้านบ่ได้อยู่นะครับ อ้ายก็จะไปเหมือนกั๋น
ด้านหลัง นะครับ ไปแล้วยังไงหมอ
แหม 10 กว่าปี๋ผม ไอ้วีต้องอยู่ตวยผมแหมเมินอยู่นะครับเนาะ อันนี้ข้อ 3 เนาะครับเนาะ ข้อ 3 เอางี้เนาะครับ เดี๋ยวเฮามาร่าง เดี๋ยวเฮามาหารือกั๋นใหม่ หื้อมันลงตั๋วตี้สุดอะ กับจาวบ้าน กับวัดเนาะครับเนาะ ในประเด็นโซนที่ 2 โซนที่ 3 แล้วข้อ 2 ข้อ 2 มันพ่วงกับข้อ 1 ตี้อ้ายจะอู้นะครับ ข้อ 2 มันพ่วงข้อ 1 นะครับ ซึ่งข้อ 1 เนี่ย ในมติ ในของสัญญานะครับ ของเถรสมาคมหรือว่าสำนักพุทธเนี่ย มันวันที่ 16 มกราว่ามีนาครับ 16 มีนานะครับ เพราะฉะนั้นในช่วงนะครับ มันจะไปพ่วงในข้อ 2 ตี้น้องอู้ตะกี้เนี่ย ในเมื่อมันยังบ่มีก๋านก่อสร้างหยังเตื้อนะครับ บ่มีก๋านก่อสร้างหยังเตื้อนะครับ จาวบ้านก็ฮู้อยู่แล้วว่ามติมันเป๋นอย่างอี้ ในช่วงเวลาตี้อยู่เนี่ย เฮาลองมาหาทางออกตวยกั๋นบ่ คือจาวบ้าน วัดบ่ได้เยียะหยังเตื้อ จาวบ้านก็บ่มีตี้ไปเตื้อ คือจาวบ้านอยู่ไปก่อนบ่ จ๋นเถิงช่วงเดือนมีนานะครับ เฮามาอู้กั๋นก่อน โดยเรื่องกฎหมายเนี่ย เฮาดึงปิ๊กมาได้อยู่แล้วนะครับ เฮามาอู้กั๋นก่อน เมื่ออู้กั๋นเสร็จเรียบร้อยเนี่ย ผมว่าในช่วงเนี่ย นึ่ง ลองปรึกษาหลายๆ ฝ่าย เพราะว่าอย่างตี้หลวงพ่อพูดตะกี้ มันเป๋นอำนาจของสำนักพุทธ ก็ได้เฮาก็ตั้งคณะทำงานเนี่ย ไปอู้กับสำนักพุทธแหมกำนึ่งนะครับ เถรสมาคมหรือว่าเนี่ย เฮาตั้งคณะกรรมการขึ้นไปอู้ละ คือหลวงพ่ออู้บ่าเดี่ยวเนี่ย คือมันบ่ใจ้อำนาจของเจ้าอาวาสนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย มันทำได้ในเรื่องของก๋านชะลอก่อน ในเมื่อเฮาอ้างในเรื่องเหตุผลเรื่องของโควิดตวย เรื่องของจาวบ้านบ่มีตี้อยู่ตวย แล้วก็เนาะ หาทางออกร่วมกั๋นก่อนในช่วงเนี้ย ในช่วงตี้ก่อนจะถึงวันตี้ 15 มีนาคมเนี่ย แล้วก็เนาะ เพราะส่วนนึ่งน้องก็จ้วยเดินเรื่องกับเถรสมาคมหรือว่าสำนักพุทธนะครับ แล้วเอาจาวบ้านเข้ามาร่วมตวย เอาหลายๆ ฝ่ายมาร่วมกั๋นนะครับ มันจะไปเป๋นภาพทางเดียวกั๋นนะครับ แล้วก็ในช่วงเนี่ย อย่างตี้อู้ตะกี้ ถ้าเรื่องฟ้องไปแล้วตี้จาวบ้านอยู่เนี่ย อะหยังก็แล้วแต่ ถ้าผมก็บ่อยากหื้อใจ๊กฎหมายในเรื่องกฎหมายกับจาวบ้านนักนะครับเนาะ ถ้าเป๋นไปได้เนี่ย ผมก็คงจะขอความอนุเคราะห์หลวงพ่อเนี่ย เฮาดึงตั๋วหั้นมา แล้วเฮามาอู้กั๋นนะครับ มาอู้กั๋นในเรื่องของตั๋วก่อนเถิงเดือนมีนา วันตี้ 15 มีนาเนี่ย เฮามาอู้กั๋น เพื่อหลายๆ ทางมีทางออก หรือว่าบางตี้บางนั่นบางนี่อาจจะจ้วยในเรื่องของ ผ่อตี้อยู่อาศัยเปิ้นยังมีตี้นี่มี เฮาจ้วยขยับขยายไป
ก่อนนะครับ ผมมีคำถามนิดนึง ขอขัดน้อยนึงเนาะ
ครับ
คือตี้ว่ามีนาเนี่ย คือปี๋หน้าแม่นก่อครับ
ปี๋หน้า 66 ปี๋หน้า
ปัญหาคือว่าเก้าหลังคาเรือนเนี่ย เขาบ่มีสัญญาในปี๋นี้
ก็อันนั้นไง เดี๋ยวเฮามาอู้กั๋นในตั๋วเนี้ย หมายถึงว่าเดี๋ยวเฮาอู้กั๋น อะลุ่มอล่วยกั๋นนะครับ ในตั๋วเนี้ย เพราะว่าสัญญาแต๊ๆ มันหมดมีนาปี๋หน้าก่อนไง อย่างน้องอู้ตะกี้นะ
แม่นครับ ถ้านับกับโซน 2 โซน 3 ในปี๋นี้ ซึ่งได้ต่อสัญญาแม่นก่อครับ แต่ว่าโซน 1 ตี้บ่ได้ต่อสัญญาเนี่ย
โซน 1 เนี่ย มัน บ่าเดี่ยวมันมีปัญหาตี้โซน 1 โซน 2 โซน 3 เนี่ย อ้ายมองว่าบ่มีปัญหา อย่างอ้ายอู้ไปตะกี้เนี่ย เพราะฉะนั้นโซน 1 เนี่ย เฮาลองเอาปัญหาเนี่ยมาอู้กั๋น เอามาอู้กั๋นก่อนเนาะ ถ้าสมมุติว่าเฮาเนี่ยต่างคนต่างมันเห็นต่างกั๋นอยู่แล้ว บ่าเดี่ยวนี้เนี่ย เฮาจะเยียะใดหื้อมันลงตั๋ว อย่างตี้ว่าตะกี้เนี่ย เฮาเอาร่วมกั๋น จ๋นเถิงเดือนปุ้นก่อ เดี๋ยวขอความเมตต๋า ซึ่งตางวัดเนี่ย หลวงพ่อเปิ้นบอกว่าเปิ้นบ่มีอำนาจ แต่เฮาก็ต้องไปตี้สำนักพุทธ เฮาก็ต้องไปจ้วยกั๋น ถ้าน้องเดิน อ้ายเดิน จาวบ้านเดิน เฮาไปตวยกั๋น คือวัดเนี่ยเอาวางไว้นี่ก่อน เฮาก็ไปช่องทางนู่น แถมทางนึ่งนะครับ ในเรื่องของก๋านตี้อยู่อาศัย เฮาลองปรึกษาหลายๆ ฝ่ายปกครองนะครับ ปลัด นายอำเภอ เรื่องตี้อยู่อาศัยหื้อจาวบ้านตางนึ่ง เพราะว่าเฮาฮู้อยู่แล้วว่าบ่าจ๊าบ่าเร็วเนี่ย เฮา เปิ้นอย่างใดเปิ้นก็ต้องใจ๊ เปิ้นก็ต้องเอาตี้นี่คืนนะครับ เฮาก็ต้องถ่วงเวลาในก๋านตี้จะเซาะหาตี้หื้อจาวบ้านเนาะครับเนาะ ถ้าอย่างนี้เฮาอู้ไปอย่างนี้ครับ มันเกิดความเห็นต่าง เมื่อมันเกิดความเห็นต่าง มันก็จะบ่จบกั๋น มันก็จะบ่ลงตั๋วกั๋นนะครับเนาะ ผมก็เลยว่าถ้าเป๋นอย่างนี้อะ ในข้อ 1 เนี่ย เดี๋ยวเฮามาอู้ในเรื่องของก๋านฟ้องในก๋านอย่าง ผมบ่อยากหื้อใจ๊กฎหมายในเรื่องของกับจาวบ้าน เฮาดึงออกมาแล้วเฮาอู้กั๋น มันยืดเถิงเดือนมีนา ยืดเถิงเดือนมีนา แล้วก็เฮาลองขยับในเรื่องของก๋าน นึ่ง ขยับเรื่องของเซาะหาตี้ สอง ขยับในเรื่องของก๋านปรึกษา ทำหนังสือ หรือว่าเฮาเข้าไปหาสำนักพุทธก็ได้ ไปอู้มันเป๋นเรื่องเป๋นราว คือจาวบ้านเฮาบ่มีตี้อยู่ เฮาก็หันใจ๋ในด้านนี้เหมือนกั๋นเนาะครับเนาะ อย่างผมก็เหมือนกั๋น ผมเป๋นจาวบ้าน ถ้าวันนึ่งเนี่ย ผมบ่ได้อยู่บ้านของตั๋วเก่าอะ เฮาก็บ่มีความสุขละ เพราะผมเข้าใจ๋ทุกคนนะ ในเรื่องของความตี้เฮาบ่ได้อยู่ หรือว่าเปิ้นยึดตี้คืนไปอะ แต่มันก็ต้องมีทางออกไปกั๋นเนาะครับเนาะ ผมเชื่อว่าเดี๋ยวระยะเวลาตี้เถิงเนี่ย ตั้งแต่วันพรุ่งนี้เป๋นต้นไปเนี่ย ก็คงจะต้องเข้ามาอู้กับเจ้าอาวาสนะครับ ถ้าสมมุติว่าจาวบ้านเห็นไป เอ๊ะ เฮาทำหนังสือผ่านเจ้าอาวาสไปยังสำนักพุทธ ว่าจาวบ้านมีความเห็นเนี่ย จ๋นเถิงเดือนมีนาเนี่ย เปิ้นเซาะหาตี้บ่ได้ หรือว่า ถ้าวัด ถ้าความเมตตานักกว่าหั้น วัดยังบ่เยียะหยังเตื้อ ในเก้าหลังเนี่ย เฮาขออยู่จ๋นกว่าเปิ้นทำนี่ได้ก่อนนะครับ มันสามารถอู้กั๋นได้นะครับ ในเรื่องนี้ ถ้าสมมุติว่าเฮาเอากฎหมายฟันกั๋นเป้งเป้งเป้งนะ ผมว่าต่างคนต่างมันบ่ผ่อหน้ากั๋นอยู่แล้ว ถ้าบ่ผ่อหน้ากั๋นมันก็จะไปกั๋นใหญ่ คนนึ่งอู้อย่างนึ่ง คนนึ่งอู้อย่างนึ่ง เมื่ออู้ไปอู้มาเนี่ย มันก็บ่มีความสงบสุขแล้วเนาะ
ครับ ป้อกำนันครับ แล้วตี้ผ่านมามันหยังบ่เกิดกระบวนการตี้ป้อกำนันอู้มาครับ
กระบวนการตรงนั้นอ้ายก็บ่ฮู้เหมือนกั๋น เพราะว่าอ้ายเป๋นกำนันได้มา 7 เดือนเนาะ เพราะว่าถือว่าจากนี้ไปเนี่ยความเข้มนะครับ ถ้าสมมุติว่าจาวบ้านปลงใจ๋นะครับ หรือว่าน้องๆ นะครับ เขามาตั้งคณะทำงาน เข้ามาวัด เข้ามาอู้กั๋น เพราะว่ากู้เตื้อเนี่ย ฮู้มาว่าต่างคนเฮาต่างหันหลังหื้อกั๋นน่ะ บ่ได้เข้ามาหา มามีจุดก๋างตี้มาอู้กั๋น อย่างน้องว่าเฮาขาดรอยต่อ ช่วงรอยต่อนะครับ
ครับ แล้วก็ปัญหานึ่งตี้ผมลองอู้กับจาวบ้านแล้ว บ่อยากฟังฝ่ายเดียว ผมเลยมาตางวัดตวยนะครับ หลวงพ่อ ครับ ขอเมตตาหลวงพ่อตวย ปัญหาคือมัน นึ่ง พื้นที่ตอนเนี้ย หลายคนในจาวบ้านผม เต้าตี้ผมสัมภาษณ์มา คือบ่อยากขึ้นมา บ่ฮู้ว่ามีคอนฟลิกต์อะหยังกั๋น เพราะผมก็บ่ได้อยู่ในท้องที่นี้เนาะ
ครับ
ปัญหาคือจะเยียะจาใดหื้อพื้นที่เนี้ยเป๋นพื้นที่ตี้สามารถฮู้สึกว่าผู้คนสามารถมาคุยกั๋นเพื่อบรรลุข้อตกลงตี้ป้อกำนันว่าตะกี้ได้
ครับ ในส่วนของผมเนี่ย ผมเอางี้ว่ามันค่ำแล้ว อ้ายสรุปสามข้อตะกี้นะ อ้ายคิดว่ากำอู้อ้ายเนี่ย อ้ายได้อู้ไปหมดแล้วนะครับเนาะ หลังจากนั้นมาก็จะเป๋นเรื่องของเฮาตี้เฮาต้องไปอู้กั๋นแหมกำนึ่งนะครับ แล้วก็ขอความเมตตาหลวงพ่อแหมกำนึ่งนะครับ ผมก็คงจะขอตี้อี้ก่อนนะครับ ขอบคุณครับ ใผบ่มีหยังแล้วก็ จะเดี๋ยวมัน ครับ เพราะว่ามัน
พี่มิว ถามว่า
จะเดี๋ยวมันค่ำไปอีก เฮาจะ คือเฮาใจ๊เวลาไปกึ๊ดเรื่องของตังหน้าดีกว่านะครับเนาะ
แต่เบื้องต้นนี่
พี่น้องยังอยู่ต่อได้ใช่ไหม
สัญญามันหมดวันนี้เนาะ หนังสือขับไล่ก็ลงวันนี้วันสุดท้าย เบื้องต้นจาวบ้านอยากจะหื้อความมั่นใจ๋กับจาวบ้านว่า หลังจากวันนี้ยังสามารถอยู่ได้ต่อก่อนได้ก่อนะครับ เพราะว่าตอนนี้ก็บ่มีตำแหน่งที่ที่จะอยู่แล้ว เพราะว่าเนี่ยที่ผมเห็นหนังสือจากทนายชื่อว่าพงษ์สุภาวสิทธิ์ คือเหมือนขีดวันนี้วันสุดท้ายเลยครับ
อันนี้มัน ให้ผมดูนะ
มันไม่ใช่
คืออยากหื้อมั่นใจ๋ว่าต๋อนเนี้ยจาวบ้านตี้อยู่โซนเก้าหลังนั้นนะ ยังสามารถอยู่ต่อชั่วคราวได้ก่อน แล้วก่อนจะถึงกระบวนการนั้นยุติ กระบวนการตี้ป้อหลวงนั้นว่า เพราะว่าป้อกำนันไปลดขั้นเปิ้นว่ะ แหมน้อยเปิ้นจะได้เป๋น สจ. เปิ้นน่ะเนี่ย นี่นะครับ เพื่อความมั่นใจสบายใจจนกว่าจะบรรลุข้อตกลงตี้ป้อกำนันว่าไว้ หมายถึงว่าทั้งกระบวนการนะครับ ไม่ใช่ว่าแค่เปิดกระบวนการแล้วไล่ออกนะ ไม่ได้นะ
ขอความชัดเจนในก๋านอยู่ต่อว่าอย่างใดเนาะ
อันนี้ต้องสร้างความมั่นใจทั้งตังวัดเลยตังปกครองเลยนะครับเนาะ
ก็รอสักครู่นะคะ ก็รอคำตอบนะคะ ว่าพี่น้องจะสามารถ อยู่อาศัยนะคะ ในพื้นที่เดิมได้หรือไม่นะคะ
ครับ ในกระบวนการตัวนี้นะครับ ผมได้อู้หลวงพ่อนะครับ ก็เดี๋ยวจะพยายามติดต่อกับทนายนะครับเนาะ ว่าถ้าสมมติว่าเราดึงเรื่องนี้ได้อะ จนถึงปี 66 อะ จนปี 66 ในช่วงอย่างที่ผมว่าช่วงระยะเวลาที่มันเว้นวรรคเนี่ย เราลองมาตั้งคณะทำงานขึ้นมา ชาวบ้านมา ฝั่งน้องมาจ้วย ให้ยินดีนะ เอาคนที่มีความรู้เรื่องกฎหมายมาจ้วยนะครับ ทางวัดเอามาอู้กั๋นทั้งสามฝ่ายนะครับเนาะ ก็ฝ่ายนึ่งไอ้จะเป๋นฝ่ายสนับสนุนนะครับเนาะ ในก๋านจ้วยกั๋น ถ้าสมมติว่าวันนี้หลวงพ่อบอกว่ามันบ่ได้ จาวบ้านก็จะอยู่ติ๊กๆ อะ มันก็บ่จบง่ายๆ นะครับ เพราะฉะนั้นตางตี้ดีที่สุดนะครับ วันพรุ่งนี้นะครับ วันพรุ่งนี้สำนักงานทนายความหรือว่าเนี่ย เดี๋ยวผมก็คงจะมาขออู้หลวงพ่อนะครับ เป๋นก๋านส่วนตั๋ว น้องมาตวยก็ได้นะครับเนาะ เดี๋ยวนัดเวลากั๋น บ่ใจ้ ไอ้อยากหื้อฮู้คนอันเนี้ย คนตี้มาจ้วยจาวบ้านเนี่ยครับ เฮาลองมาอู้ แล้วก็เฮาลองเดินไปอู้ตวยกั๋นว่าเหตุไอ้อย่างมันถอนได้บ่ได้ แล้วเฮามาแจ้งจาวบ้านแหมกำดีกว่าเนาะ ถ้าเนี่ยหลวงพ่อก็ตอบบ่ได้หรอก
เบื้องต้นถ้าในข้อกฎหมายนะครับ ทนายเองโดยติดต่อไปตี้สำนักเนาะ เพราะว่าถ้านั้นเป๋นตี้ตั้งวัดใช่ไหมครับ แต่ว่าบ่ใจ้ตี้ธรณีสงฆ์ ธรณีสงฆ์คือ 23
ใช่ ใช่
ผมว่าเบื้องต้นทางต้องแจ้งเรื่องไปทางสำนักพุทธ
ใช่ สำนักพุทธ
คืออยู่ได้ชั่วคราว
ใช่ ใช่
จนตลอดจนถึงบรรลุข้อ
ตะกี้ไอ้ก็ปรึกษาพระผู้ใหญ่นะครับ พูดตรงๆ ว่าเรื่องนี้บ่ได้นิ่งนอนใจนะ พระผู้ใหญ่บอกว่า อันนี้มันอยู่ตี้ก๋านอู้กั๋น ถ้าสมมติว่าจาวบ้านกับวัดนะครับ โดยขอหลวงพ่อเนี่ยทำหนังสือหื้อสำนักพุทธเนี่ยเห็นความเห็นใจของจาวบ้าน ช่วงระยะเวลาตี้จาวบ้านออก ตี้จาวบ้านอยู่เนี่ย มันก็สามารถที่จะทำได้ แต่ว่าในช่วงตี้เฮากำลังทำเนี่ย ถ้าสมมติว่าเปิ้นโอเค เปิ้นยอมกั๋นเนี่ย เฮาก็ลองหา บ่ว่าจะเป๋นเรื่องตี้อยู่อาศัย บ่ว่าจะเป๋นเรื่องของการเยียวยาจาวบ้าน
ผมมองว่าเรื่องเนี้ยสำนักพุทธคงอะลุ่มอล่วยหื้อได้ครับ คงบ่ใจ๋ไล่ไส้ละกำจะไล่ได้ แต่ทีนี้ก็เดี๋ยวหลังจากนี้ก็ต้องไปประชุมสรุปกั๋นตังลุ่มแหมกำ
ครับเนาะ ก็เดี๋ยวไอ้ขออนุญาต ก็เดี๋ยวผมขออนุญาตลงไปประชุมตวยกั๋นแล้วกั๋นเนาะครับเนาะ มันจะได้เห็นภาพอย่างหลายๆ อย่างนะครับ ผมเชื่อว่าไอ้อย่างก็แล้วแต่ ถ้าเฮาได้อู้กั๋นนะ ถ้าเฮาได้อู้กั๋นนะครับ มันก็จะไป แต่ทุกวันนี้เฮาต้องยอมรับว่าเฮาบ่ได้อู้กั๋น เมื่อบ่ได้อู้กั๋นนะครับ ผมเข้าใจว่าวัดก็ไปยังพัฒนาไปเรื่อยๆ ตี้อื่นเปิ้นก็เฮาหันศรัทธาตี้อื่นเข้ามา เฮาก็เป๋นจาวบ้าน เฮาก็บ่ได้ขึ้นมาวัดอย่างบางเตื้อนะครับเนาะ บ่ใจ้ว่าผม อันนี้นะครับ ไม่มี เฮาต้องยอมรับความจริงเนาะครับเนาะ ก็เอางี้นะครับ ตุ๊เปิ้นจะได้ไปปาฏิโมกข์ แล้วก็เดี๋ยวเฮาไปอู้กั๋นตังลุ่ม
คำว่าป่าแดงโมเดล
ผมบอกว่าป่าแดงโมเดล ก็เดี๋ยวเฮา ผมมาทีหลังแล้วเดี๋ยวเฮาไปอู้กั๋นตังลุ่มนะครับเนาะ
โอเค
ครับ ถ้าบ่มีหยังนะครับเนาะ น้องมีหยังอยู่ก่อน บ่มีเนาะ ครับ เดี๋ยวไปอู้กั๋นตังลุ่ม แล้วหลวงพ่อครับ